สวัสดีทุกคน วันนี้ต้องติดตาม channel ของเราจะพาไป 2 Day 1 Night in Chiang Mai เจ้า วันนี้เราก็ประมาณ 9:20 น.เนาะกำลังจัดของนะคะ เพื่อเดินทางไปเชียงใหม่นะ ซึ่งทริปนี้เราจะเดินทางโดยใช้รถไฟนะคะ เที่ยวที่จองไปก็ประมาณ 11:40 น.เนาะ เราจะไปเที่ยวใคร ต้องติดตามนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟหนองปิงนครสวรรค์นะคะ ก็รถเราก็จะออกตอน 11:40 น.ตอนนี้เราก็มาถึงตอน 11:35 น.แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือ เย
สวัสดีค่ะ
้ หมอยูจากพิจิตรนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนคะ
เชียงใหม่ค่ะ
กับทริปอะไร
2 Day 1 Night ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็จะดูสภาพกันสถานีรถไฟ ก็เดี๋ยวก็จะต้องเตรียมตัวไปขึ้นรถแล้วนะคะ ตอนนี้ บาย แล้วก็อยู่บนรถไฟนะ ก็จริงๆเรากะจะจองรถไฟแบบนอนนะคะ แต่คนจอง <laughs>
ยูเวนค่ะ
จองแบบนั่งไปนะคะ แต่รถไฟแบบนอนนะหมดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรทริปนี้ก็ใช้เวลาสั้นๆ กี่ชั่วโมง
แปด
8 ชั่วโมงเท่านั้น ก็คาดว่าเดี๋ยวมาถึงที่นู่นก็จะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูกันอีกนะ บาย ตอนนี้เวลาเที่ยง 45 นาทีนะคะเราก็เอาอาหารมาแจกแล้วนะคะ มีข้าวเนาะ แล้วก็มี ผัดกะเพราไก่ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วนะคะ เย้ ต่อไปเราก็กำลังจะไปเช่ารถนะคะ เพื่อที่จะใช้ขับในวันพรุ่งนี้ในการเดินทางไปเที่ยวของเราเนาะ ไปกัน สวัสดีเชียงใหม่เจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กับรถ1คันนะคะ ที่เราไปเช่ากันมาแล้วนั่นเอง ก็เราจะเดินทางไปร้านอาหารกันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านอาหารนะคะ ซึ่งเป็น unplanned trip เพราะว่าเราขับรถหลงนะคะ ซึ่งเราก็มาเจอร้านนี้พอดี ครัวป๊อก ถูกไหมอ่ะ มันแย่งกินข้าวกับน้องยูนะคะ สวัสดีเจ้า ตอนนี้เรากำลังหาร้านอาหารนะคะ หลังจากที่เราไปร้านอะไรคะยูยี่ ไปร้านอะไรคะ
โกเผือกโกดำค่ะ
แล้วพบว่า <laughs> คิวประมาณ100คิวนะคะ
คนเยอะมาก
แล้วก็เราก็อาจจะมาสายนิดนึง เพราะตอนนี้ก็ประมาณ 8:30 แล้วนะคะ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็น unplanned trip นะคะ เดี๋ยวดูว่าร้านต่อไปเราจะนกอีกหรือเปล่านะยูยี่ คนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะ ก็คือร้านโกปีนิมมานเชียงใหม่นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาก็ตกแต่งเป็น2โซนเนาะ ข้างในก็จะเป็นสไตล์จีนๆ แต่เราอะนั่งอยู่โซน outdoor ข้างนอก นี่ อันนี้เราก็สั่งอาหารมากินกันแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 9:30 เดี๋ยวเราไปกินอาหารก่อนนะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนคะคุณยู
จริงใจจริงใจมาร์เก็ตค่ะ
ตลาดจริงใจค่ะ ตอนนี้เรากำลังติดไฟแดงนะคะ ก็นอกจากเธอแล้วก็มีไฟแดงนี่แหละที่ทำให้เราหยุด
จ้ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตลาดจริงใจแล้วนะ ก็เป็นอันนี้เขาบอกว่าเป็นตลาดเกษตรอินทรีย์เนาะ ที่เกษตรกรจากเชียงใหม่เนี่ยเขามาขายกัน เช็คอินก่อนนะ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ แล้วฝนก็ตก ก็เลยไปไหนไม่ได้ แต่เรากำลังจะไปหาคาเฟ่นั่งหาอะไรกินหวานๆนะคะ หลังจากที่ไปเดินตลาดมาแล้วก็ช้อปปิ้ง เสื้อผ้า ตรงไปนะ
อีก200 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เข้าสู่ถนนคชสาร ถนนศรีดอนไชย
ฝนตก สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้าน มาโกโกโร Green Tea House มีใจให้มัทฉะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกัน ตอนนี้ข้างนอกฝนก็ตก ตามเข้าไปกันเลย เราก็อยู่ที่ร้านมาโกโกโรมัทฉะทีเฮาส์นะคะ คือสภาพรอบๆร้านเลย ตอนนี้บ่าย 3 โมงแล้วนะคะ ในขณะที่ฝนยังไม่หยุดตก เราก็มาอยู่ที่ห้างมายาเชียงใหม่ แล้วก็ไปช้อปปิ้งมาหมดแล้ว
เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตก ไปอยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ
ทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง วันนิมมานนะคะ เพราะว่าฝนก็ยังไม่หยุดตก แต่ก็เริ่มหยุดตกแบบปรอยๆแล้ว วันนี้ก็เดินแต่ห้างอย่างเดียวเลย เพราะว่าไม่มีที่ไปแล้วจ้า ก็มาช็อปกันที่นี่ต่อแล้วกันเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Ginger Farm Kitchen นะคะ ก็เป็นร้านอาหารออร์แกนิก ในวันที่ฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มแล้ว เราก็กำลังมาเดินดูที่กาดหน้ามอนะ แล้วฝนก็ยังไม่หยุดตกเหมือนเดิมเลย ไม่เป็นไรนะ ช็อปทั้งวันเลยครับวันนี้สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาถึงที่พักกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ สรุปวันนี้ก็คือฝนตกทั้งวันเลย
เช้าคือได้ไปที่แบบไปโกปีนะพี่แผนที่โกปีหลังจากที่เราพลาดจากโกเผือกโกดำนะคะ เพราะว่าคนต่อคิวเยอะมาก หลังจากนั้นก็ไปเดินที่ตลาดจริงใจฝนก็ตกเหมือนกันแต่ว่าคนนะก็ยังเยอะอยู่เนาะที่เนี่ยขายของเยอะมากเลยส่วนช่วงหลังจากนั้นเราก็ไปร้านชาเขียวมาโกโกโรนะคะชาเขียวที่เขาก็โอเคอะดีจริงๆมันเป็นจะเป็นแบบรสชาติแบบชาเขียวแท้ๆนะมันจริงๆมันออกจะออกขมหน่อยๆถ้าใครที่ชอบกินหวานน่ะก็อาจจะต้องมันอาจจะไม่ได้หวานขนาดนั้นนะ แล้วก็หลังจากนั้นจริงๆก็วางแผนไว้ว่าจะไปวัดเนาะเพราะว่าที่เชียงใหม่เขามีวัดเยอะมากถ้าใครเคยดูละครเรื่องอะไรนะกลิ่นกาสะลอง ที่ยาย่าเล่นอ่ะก็คือแผนว่าจะไปวัดตามนั้นหมดเลยนะเพราะวัดโลกโมลีวัดเกตนะคะสุดท้ายก็ไม่ได้ไปฝนตกหนักมากจริงๆเราก็เลยไปจบที่ห้าง
เมย่านะคะทำให้เราเนี่ย ไปซื้อ
ของมาเยอะมากแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเราไปซื้ออะไรกันมาบ้างนะ ก็ หลักๆก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางเนาะเพราะว่า มันมีแบบ Eve and Boy ประกอบกับว่าเราอะเพิ่งรู้ว่าถุงเครื่องสำอางเราอะหายตอนแรกคือนึกว่าลืมไว้ที่บ้านแต่ว่าแม่บอกว่าไม่มีนะคะวันนี้ก็เลยจะแบบไปกว้านซื้อมาแบบลองใช้ ก็วันนี้สรุปได้อะไรมาบ้าง
อันแรกเลยเราก็จะมาดูสกินแคร์นะคะ อันนี้คือแบบฝึกเป็น beauty blogger หรือเปล่า ไม่ จริงๆคือไม่ได้เชี่ยวเลยนะ แต่ก็แบบลองดู ตัวนี้จริงๆเราแบบใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่ง แล้วก็คิดว่าโอเคใช้ดี ก็คือเป็นตัวเมกะมัดรูมเนาะ เป็นน้ำตบนะ ตัวนี้คือจริงๆมันก็จะแบบ เนี่ยเป็นแบบกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆนะ ต้องบอกว่าจะช่วยลดพวกปัญหาสิวเสี้ยอะไรอย่างเงี้ยได้ดีเนาะ แล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสด้วย กับในช็อปเดียวกัน เขาก็แนะนำตัวนี้มาเป็นตัว Check and Balance 40 Face Wash เนาะ ไว้แบบเป็นคล้ายๆเป็นโฟมล้างหน้านะ เขาบอกว่าใช้ด้วยกันก็จะแบบช่วยได้ดีอะ ทำให้แบบผิวหน้าแบบสะอาดมากขึ้นเนาะ ส่วนตัวนี้ ก็เป็นของ Origin เหมือนกันนะคะ เป็นตัว High Potency Night Amin จริงๆไม่เคยใช้เหมือนกันนะ จะลองดู ก็บอกว่าเป็นแบบเหมือนครีมบำรุงผิวก่อนนอนนะ ถ้าใครใช้ดีหรือว่าแบบมีอะไรแนะนำอะบอกได้นะ <laughs> หลังจากนั้นก็มีตัวที่ จะซื้อมาเพราะว่าจัดโปรโมชั่นอยู่นะ นี่ก็คือเป็นตัวของ Laneige นะคะ เป็น Water Sleeping Mask เนาะ ตัวนี้ก็คือจัดอยู่ เขาเป็นโปรโมชั่นอยู่เป็น 2 แถม 1 นะ นี่ก็คือได้มา ก็คือตัวปะแกะ 2 แถม 1 คืออยู่ในราคา 720 บาท ไปหาซื้อกันได้ ส่วนตัวนี้ อีกอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าเคยใช้กันหรือเปล่า นี่เป็นของ Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้เป็นแบบกลิ่นเบอร์รี่เนาะ 8 กรัม อันนี้ก็คืออยู่ในแบบช่วง 2 แถม 1 เหมือนกัน ก็เลยซื้อมาเนาะในราคา 520 บาท ก็เลยจะได้มา 3 อันเลย <laughs> ซื้อเหมือนขาย แล้วก็ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าใช้ดี ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน ตัวของ Bioderma นะคะ จะเป็นตัว Makeup Remover เนาะ เดี๋ยวจะลองมาใช้ เขาบอกใช้ดี ใครใช้แล้วยังไงบอกมาบอกด้วยนะ แล้วก็อันนี้ตัวนี้เคยใช้แล้ว ตัวนี้ใช้ดีจริง แต่ว่าของเก่ากูหมดไปแล้ว แล้วก็ที่แบบ Eve and Boy เขาก็มีแบบโปรโมชั่นพอดีก็เลยไปซื้อมาลองใช้ Banana Boat นะคะ ส่วนอันนี้เป็น Pure Mineral Spray เขาบอกว่าหลังจากที่เราแต่งหน้าแล้วเนี่ย ไปใช้ตัวนี้เนี่ย มันก็จะแบบเหมือนทำให้แบบพวกเครื่องสำอางอย่างเงี้ยติดทนนานมากขึ้น ก็มีโปร1แถม1อยู่เหมือนกัน คือช่วงนี้ Eve and Boy โปรเยอะมาก ใครสนใจแบบ ไปซื้อมาแบบกักตุนอะไรก็ได้อยู่นะ <laughs> ก็มีตัวนี้ Blink Brush นะคะ เป็นตัวแบบพวกทำความสะอาดแปรง หรือว่าเป็นพวกแบบแปรงทุกอย่างของเราเลยอะ ยังไม่ได้ลองนะ แต่ว่ายูแนะนำมาว่าดีนะ ก็เดี๋ยวลองใช้ดู กับ พวกเครื่องสำอางหายใช่ไหม พวกแปรงแล้วก็จะไม่มีเลย ก็ไปเจอที่ช็อปของ Q Paint นะคะ ตอนนี้ก็ คือมันแบบจริงๆอะชอบแบบกล่องมันอะ มันเหมือนแบบ อะไรนะ กล้องโพลารอยด์ พอเปิดมามันก็จะเป็นเซตอย่างเงี้ย แบบน่ารักน่ารัก ก็เลยว่าโดนตกไปเรียบร้อยนะคะ ก็ซื้อมา <laughs> แล้วก็จะมีพวกนี่ อะไรเนี่ย Blender Sponge อันนี้เราก็หารกับเพื่อนเนาะ เพราะมันมีแบบ1แถม1เหมือนกัน คนนี้เขาบอกว่ามันจะแบบนุ่ม แล้วก็ทำให้แบบเหมือนเกลี่ยเครื่องสำอางได้แบบติดหน้าทนเยอะขึ้นนะเนาะ ก็คือแบบซื้อ1แถม1ลองไปหาดูได้นะคะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก <laughs> ก็ไม่มีอะไร อ๋อ แล้วก็มีของ Makeup Remover ของ Maybelline คือเดิมเคยใช้นี้ก็คือแบบซื้อมาด้วย แต่ว่าลองของ Bioderma มาเพิ่ม จ้ะ ยิงก็ อ๋อ แล้วก็ <laughs> งงว่า อันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันเป็น Biore Makeup Remover คือ จริงๆก็คือแบบชอบพี่เต้ยอ่ะ แบบว่าเห็นมีพี่เต้ยก็แบบเลยซื้อ <laughs> เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว <laughs>
เนี่ยก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะแล้วก็จะเป็นพวก blush on เล็กๆน้อยๆตามสีที่เราชอบทั่วไปเนาะ ก็ไม่ได้แบบยังไม่ได้ซื้อได้เยอะเท่าไหร่เพราะนี่ก็หมดเงินไปพอสมควรแล้วนะคะถ้าเกิดว่ารอบหน้าเรามีอัปเดตแบบ เครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะจริงๆแบบ ชอบแบบดูแบบพวก beauty blogger นะของคนอื่นที่ดูอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาแบบดูเก่งแล้วก็แต่งหน้าเก่งแต่เราเนี่ยแต่งคือแต่งหน้าไม่เก่งเลย
ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรก็เนี่ยคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้นะคะ อ๋อแล้วก็ต้องขอบคุณน้องมิมด้วยนะ น้องมิม <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็คืออาจจะต้องแบบกำลังไปวนที่รพช.อยู่นะคะ เพราะว่าน้องได้คำแนะนำจากน้องมิมมาเยอะมากเกี่ยวกับแบบเครื่องสำอาง ถ้าใครแบบสนใจอ่ะสามารถทักน้องมิมได้นะคะ อินบ็อกซ์ข้างหลังนะ <laughs> ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ โดยรวมวันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเนาะ แต่ก็เราว่าจะเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมาก ถ้ามีโอกาสก็คือจะหาเวลามาอีก อยากไปทำบุญที่วัด ไปเที่ยวดอย ไปดูอย่างอื่นในเชียงใหม่แล้วว่า เป็นจังหวัดที่ดี โดยรวมดีมากๆเลย บรรยากาศก็ดี คนที่นี่ก็ใจดีนะคะ พูดเวลาพูดภาษาเหนือนี่ เพราะมากๆ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครมีแบบข้อติชมอะไรก็แนะนำกันมาได้เลย แล้วเดี๋ยวถ้ามีทริปหน้ายังไงเราก็จะมา เล่าให้ทุกคนฟังอีกใน Tongtidtam Channel นะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ฝันดีเน้อ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทาง กำลังจะเดินทางกลับนะคะ ในรถไฟ 8:30 นะ เราก็มากินข้าวเช้ากัน เป็นเมนูที่ ธรรมดาแต่อร่อยนะคะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกันนะ เย้
ได้แล้วครับ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีเชียงใหม่แล้วนะ กำลังจะขึ้นรถ ได้อีก 5 นาทีเจ้า
Passenger who were to by the Special Express Train
เร็ว
Number X Departure time
จะทันไหม
8:50 a.m.
ตอนนี้เราก็เดินทางมา ถึงรถไฟแล้วนะคะ อีก1 นาทีรถจะออกแล้วนะคะ บ๊ายบายเชียงใหม่เจ้า